ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับมื้อนี้ได้เมนูนะครับ จุนะครับผมซอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาครับพี่น้องแซ่บๆสำคัญอีกตามเคยนะครับ นี่ก็แก้ข้าวอีกครับ ก็แก้ข้าวคนละสีไปเลยนี่เบิ่งอู้เย็นเจี๊ยบเลย บุญบ่ครับเนี่ย ปั๊บ อืมครับขึ้นบุญเลยนะครับ อืม ซอยจุ กินกับน้ำเก๊กฮวยวุ้นนี่แหละ <laughs> เบิ่งครับโอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้หล่น โอ้สดชื่นดีฝนกับสีโต๊ะครับเนี่ย โอ้มันเย็น มันเย็นกับสิ <coughs> กิน กินได้ซ่าๆเนี่ยครับ มาครับ ลองคำแรกเลยคำแรกแหกหมาน ข้าวเหนียวห่อนๆก็ครับนี่หนึ่งไม่ไหม นี่ลองแก้วบ้างเลย จุ่มเบ๊ลงไป อืม อื้อหือ อืม พันหอม อืม อืม โอ้สุดยอดครับ ของแท้เฮา ขาดบ่ได้ครับ ใส่เข้าไปบอระเพ็ด อืมนี่อ่อน อืม จับจองจับตามเลย ติดแจมหน่อยหนึ่ง โอ้ผมอมลอมเลยวันนี้ <laughs> อืมเราจะสดเอาเลย อืม ตับนำ โอ้ยจุ่มเบ๊ะลงไป อืม ถ้าสดเนี่ย เข้าถึงเครื่องเลยนะครับ มันนี่ผักขี้เหลวพันหอมครับ อืมรวมมิตร คือสิ <coughs> เป็นข้อจุดเปิดข้ออีกจักหน่อยนะครับ อืม แต่ว่ามันน่ะข้าวซอยจุมันต้องบักสองเศร้าครับค่อยเข้ากัน แต่ถ้ากินกับเบียร์มันสิอืดนะครับ โอ้ยสุดยอด ขออนุญาตนะครับเอี่ยมหน่อยนึง อืม เนื้อพันหอม ฝนที่ตกแล้วครับ รีบมาแล้ว นี่ครับ ตับพัน อ่า พันผักซี่ตัวนี้ อืม เนื้อพันผักซี่หอม นะครับ จะสด ผ้าขี้ริ้ว กันแทนาครับ ตับ เนื้อครับ ฝนก็สิมาแล้วนี่ ตกเลยครับเนี่ย โอ้ อืม น่าจะค่ำสุดท้ายครับ ฝนตกอ่ะ อืม นี่ก็ฝากไว้ด้วยเมนูซอยจุ๊แซบๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะครับ ฝนก็สิมาแล้วนี่ ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว เนี่ยเริ่มตกแล้ว ก็ฝาก อ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสรรพาขมนำด้วยครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังใจให้วิสรรพาขมแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับผม